สวัสดีครับไลออรหันต์ครับ สิบเอ็ด กันยาสองห้าหกสี่นะครับก็คลิปนี้เรามาคุยเรื่องการการปลูกมะนาวนะครับคือ ตอนนี้หลายคนสั่งมะนาวเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวน้ำหวานมะนาวเนื้อหวานนะครับ อ่ะทีนี้จะจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับตอนนี้มะนาวน่าจะกำลังเดินทางนะครับบางคนก็อาจจะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีปลูกปลูกแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องเนาะ อ่ามะนาวที่ ที่ไปจากเรานะครับที่ไปจากเราให้สังเกตนิดนึงมันจะมีถุงพลาสติกขาวมัดไปแบบนี้นะครับมีถุงพลาสติกขาวมัดไปแบบนี้ นะมัดตรงห่อถุงดำอีกรอบนึงนะครับ ให้สังเกตดูด้วย ถ้าเป็นมะนาวน้ำหวานจะไม่ได้เขียนป้ายอะไรบอกนะครับไม่ได้เขียนป้ายคือมะนาวน้ำหวานถ้าเป็นมะนาวเนื้อหวานก็จะมีป้ายบอกมะนาวเนื้อหวานลูกลีมะนาวเนื้อหวานลูกกลมนะครับก่อนแกะแยกด้วยนะครับจะได้จะได้ไม่สับสนนะครับอ่ะแล้วก็เวลาจับต้นไม้อย่าจับเวลาจับ อย่าจับต้นไม้อ่ะอย่าจับต้นไม้นะครับให้จับถุงดำนะครับให้จับถุงดำ เวลาเคลื่อนย้ายนะนะครับให้จับถุงดำแบบนี้เพราะว่าต้นไม้มันบอบช้ำมันหลวมครับรากมันโยกมันคลอนถ้าเราจับต้นไม้ดินข้างล่างมันหนักมันดินมันจะพรวลงไปมันจะได้แต่ต้นไม้กับรากรากก็จะขาดเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการเคลื่อนย้ายต้นไม้ให้จับถุงดำนะครับอย่าไปจับต้นไม้นะครับเนาะอ่าหลังจากท่านได้รับต้นไม้แล้วนะครับแยกออกแล้ว วางกองไข่กองมันละอันในน้ำหวานอันในเนื้อหวานกลมอันในเนื้อหวานลีนะครับทีนี้ให้ท่านเก็บไว้ในร่มลำไรก่อนหนึ่งอาทิตย์อย่างต่ำนะครับหนึ่งอาทิตย์อย่างต่ำเก็บไว้ในร่มลำไรให้โดนแสงนะครับมะนาวชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะครับอย่าลดน้ำเยอะจนแฉะลดพอชุ่มพออย่าให้น้ำท่วมนะครับก็ให้รากเข้าสู่สภาพสภาวะปกติใช้เวลาประมาณหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์นะครับค่อยเอาไปปลูกจะปลูกลงแปลงปลูกจะปลูกใส่หลุมจะปลูกใส่กระถางก็แล้วแต่ท่านละคันนี้นะครับเนาะอ่ะทีนี้ การปลูกนะครับย้ำนะครับมะนาวมันเป็นพืชรากตื้นนะครับพืชรากตื้นชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะครับรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังรากลึกให้ฝังอย่าปลูกนะครับพืชรากตื้นมีอะไรมั่งก็พืชตระกูลส้มส้มโอส้มเช้งมะขวิดกาสังมะนาวส้มเขียวหวานมะขวิด ต่างๆนานาไม้ผลที่ความสูงไม่เกินสี่เมตรพืชรากตื้นนะครับส่วนพืชรากตื้นนี่ยกเว้น ยกเว้นไผ่นะยกเว้นพืชตระกูลปาล์มอันนั้นเกินสี่เมตรแต่รากตื้นนะครับพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกพืชรากลึกคือพืชที่มีความสูงเกินสี่เมตรอย่างเช่นต้นสักอ่าอย่างเช่นมะม่วงมะขามแบบนี้เกินสี่เมตรแน่พืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกคำว่าฝังก็คือขุดหลุมให้ลึกๆสโลแกนหมาตายต้องฝังนะครับหมาตายต้องฝังนั่นหมายความว่าเราต้องขุดลึกๆไม่งั้นหมามันเหม็นใช่ไหมครับเหมือนกันพืชรากลึกให้ฝัง ให้ขุดลึกๆแล้วแต่ว่าเรามีเรี่ยวแรงกำลังวังชาในการขุดขนาดไหนนะครับบางคนขุดไปแค่เข่าผมก็ลึกแล้วผมเมื่อยแล้วก็ก็ก็แล้วแต่ท่านบางคนมีรถแมคโครใช้แมคโครขุดเม็ดสองเม็ดก็แล้วแต่ท่านนะครับเนาะแล้วแต่กำลังวังชาของใครของมันให้เข้าใจพืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูก รากตื้นกับรากลึกต่างกันแค่การขุดหลุมนะครับขุดหลุมรากลึกก็ขุดลึกๆหน่อยเนาะรากตื้นก็ไม่จำเป็นต้องขุดลึกนะครับเพราะเขาหากินหน้าดิน เขาหากินหน้าดินไม่ต้องขุดลึกแต่ขยายออกไปให้มันกว้างๆไม่ต้องลึกแต่ให้ออกไปด้านข้างให้มันกว้างๆนะครับดินที่ขุดขึ้นมากองไว้สลับอ่ะเราคุยเรื่องมะนาวกันแล้วกันมะนาวเป็นพืชรากตื้นนะครับดินที่เราขุดขึ้นมา กองไว้ก่อนต้องผสมกับอินทรีย์วัตถุก่อนผสมกับซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่แกบดิบแกบดำเศษเถ้าถ่านนะครับมูลไส้เดือนแล้วแต่ว่าเรามีอินทรีย์วัตถุอะไรนะครับแล้วแต่ว่าเรามีอินทรีย์วัตถุอะไรมาผสมกันนะครับดินสองส่วนอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนนะครับมูลสัตว์หนึ่งส่วนมูลสัตว์ก็ต้องเป็นมูลสัตว์ที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วนะนะครับขี้วัวก็หมักแล้วขี้ควายก็หมักแล้วขี้เป็ดขี้ไก่ก็หมักแล้วนะครับ จำแค่นี้ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลมะนาวเรากินผล ตอนเราเตรียมหลุมตอนเราใส่อินทรีย์วัตถุตอนเราใส่มูลสัตว์นะครับเน้นหนักไปทางขี้สัตว์ปีกขี้เป็ดหรือขี้ไก่หรือขี้นกกระทาหรือขี้ค้างคาวขี้สัตว์กินอ่าขี้ขี้สัตว์ปีกกินผลหมูหัววัวใบไก่ผลแบบนี้นะครับดินที่ขุดขึ้นมาก็ผสมกับอินทรีย์วัตถุก่อนผสมกับซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่แกบดิบแกบดำนะครับถ้ามีเศษเถ้าถ่านผสมได้ด้วยยิ่งดีนะครับมะนาวพยายามเน้นหนักไปทางมูล มูลสัตว์ปีกคือคือขี้วัวก็ใส่ ขี้หมูก็ใส่แต่ขี้ไก่ให้ใส่มากกว่าเขาเท่าตัวประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับเนาะผสมกันก่อนนะครับค่อยเอาลงหลุมเหมือนเดิมพอเอาลงหลุมเหมือนเดิมดินก็จะมากกว่าเก่ามันก็จะนูนหลังเต่าคล้ายๆกระทะคว่ำนะครับค่อยหาเศษหญ้าเศษฟางมาคุม นะครับค่อยเอาต้นไม้ไปปลูกนะครับค่อยลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเนาะทีนี้ ถ้าใครจะปลูกใส่วงบ่อวงบ่อก็ต้องผสมดินเหมือนกันนี่แหละค่อยเอาใส่วงบ่อนะครับหรือถ้าใครจะปลูกในกระถางก็ผสมดินเหมือนกันนี่แหละค่อยเอาใส่ในกระถางนะครับมะนาวเป็นพืชรากตื้นชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะครับอ่ะหลังจากหลังจากเราจะปลูกละผ่านไปสองอาทิตย์ละเราอนุบาลไว้หนึ่งอาทิตย์ละหลังจากอ่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เราจะปลูกแล้วนะครับ การเอาถุงดำออกนะครับหลายคนใช้มีดกรีดใช่ไหมครับหลายคนใช้มีดกรีดก็ได้แต่ระมัดระวังมันจะโดนรากนะครับ ถุงดำเราก็ไม่สามารถเอาไปใช้รอบต่อไปได้เนาะ ง่ายๆเราสามารถเอาไปรียูสใช้รอบต่อไปได้เอาไปแช่น้ำครับนะครับจุ่มลงไปในน้ำ อ่าแช่แช่น้ำอ่าประมาณสักนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณนั้นนะครับอ่าพอนับหนึ่งถึงสิบปุ๊บก็ ยกเอาปลาย เอาปลายชี้ลงดินนะครับเอาปลายชี้ลงดินเอาตูดถุงชี้ขึ้นฟ้าแล้วก็ดึงถุงออกครับนี่ครับแล้วก็ดึงเอามือประคองหน่อยนะครับก็ค่อยๆดึงตูดถุงออก เห็นไหมครับมันก็ออกได้อย่างง่ายดายถุงก็เอาไปใช้รอบต่อไปได้มะนาวที่ส่งไปรากกำลังเดินนะครับนี่ครับรากกำลังเดินพอดิบพอดีปลูกเลยนะครับรากกำลังเดินพอดีนะครับระมัดระวังค่อยๆประคับประคองอย่าให้ดินแตกเพราะดินแตกรากจะหักตามนะครับอย่าให้ดินแตกอ่ะผมจะใส่กระถางเนาะอ่าในกระถางนี้ผมผสมอินทรีย์วัตถุเรียบร้อยแล้วนะครับซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่แกบดิบแกบดำผสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาใส่ใน วางในกระถางค่อยๆหรือวางในหลุมปลูกวางในวงบ่ออะไรก็ตามแต่นะครับค่อยๆเนาะถ้าใครใช้ดินปลูกไร่อรหันนะครับไร่อรหันเรามีดินปลูกด้วยผมถ่ายกล้องหน้านะครับมาเลยกลับหัวดินปลูกไร่อรหันนะครับก็เราส่งทั่วไทยอยู่ดินปลูกใครสนใจดินปลูกก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะนะครับดินปลูกอ่าดินปลูก ถุงละสิบสามบาทแปดถุงร้อยนะครับส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทยค่อยว่ากันดินปลูกไร่อรหันเราเราเตรียมเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเอาไปใส่ได้เลยนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับอ่ะเราก็ใช้ดินปลูกของเรานี่แหละครับ ดินปลูกไร่อรหันนี่ก็ถ้าสั่งเราจะสามตันขึ้นไปถึงส่งนะครับอ่ะแล้วก็เอาดินใส่นะครับ ให้มันเต็ม ให้กดด้านข้างนะครับอย่าไปกดตรงกลางเพราะว่าอ่ามันจะโดนรากนะครับให้ให้กดด้านข้าง ด้านข้างกระถางนะครับ ใส่ดินให้เต็ม พอใส่เต็มปุ๊บเราเอาน้ำลดมันก็จะยุบลงหน่อยนึงนะครับอ่ะ ใส่ดินให้เต็ม มะนาวที่ที่ส่งไปนะครับรากกำลังเดินดีเลยนะพอดีปลูกมากเลยคือถ้ารากมากไปเวลาปลูกรากมันจะขดเกิดภาวะรากขดรากดิ่งโตก็ไม่โตตายก็ไม่ตายขณะนี้พอดีรากกำลังเดินพอดีเลยนะครับรากกำลังเดินแต่ต้องระมัดระวังนะนะครับต้องค่อยๆทำนะครับอย่าให้ดินแตกถ้าดินแตกรากก็จะหักพังโอกาสเสี่ยงชะงักก็มีสูงมะนาวตายยากครับ ถ้าใครได้รับแล้วเกิดว่ามันมันพื้นที่ห่างไกลมันถึงนาน ใบเหี่ยวก็ให้รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วประมาณหนึ่งคืนเขาก็จะชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะครับรดน้ำก่อนผมกลัวตอนนี้หน้าฝนเหี่ยวผมไม่กลัวหรอกเพราะตอนนี้หน้าฝนผมกลัว ขนส่งแล้วกล่องโดนฝนพอกล่องโดนฝนปุ๊บข้างในก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วคันนี้นะครับเนาะนั่นคือน่ากลัวที่สุดครับปัญหาการขนส่งนะครับ อ่ะแล้วก็ใช้ไม้ดามเนาะนะครับซึ่งมะนาวเราจะมีไม้ดามไปอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับลงตรงไหนแบบไหนก็ได้เลยนะครับ หลังจากเราลงหลุมลงกระถางลงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย มันก็จะกินปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ที่เราผสมแต่แรกนั่นแหละครับแกบดิบแกบดำที่เราผสมแต่แรกมันก็จะใช้อาหารตรงนั้นไปก่อนเพราะว่ารากเขายังไม่เยอะนะครับรากไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงเป็น สี่ห้า เดือนนะครับเนาะรากกำลังเดินรากกำลังอ่อนอยู่นะครับพอเขาก็จะกินอาหารในอินทรีย์วัตถุที่ใส่ไปในดินสังเกตพอใบเริ่มแตกยอดอ่อนนะครับพอใบเริ่มแตกยอดอ่อนแสดงว่ารากเขาเริ่มเดินละนะครับถ้าใครใส่ถ้าใครใส่กระถางก็ประมาณเดือนนึงนะครับคือคือมะนาวเนี่ยเดือนเขา รากเขาจะยาวประมาณเดือนละเกือบคืบนะครับเดือนละเกือบคืบนะครับ ประมาณเดือนนึงมันก็จะเริ่มวิ่งลงดินละนะครับถ้าใครใส่กระถางแบบนี้นะครับ เห็นใบอ่อนแตกค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยเคมีถ้าใครจะใช้ปุ๋ยเคมีต้องบอกก่อนนะครับปุ๋ยเคมีเป็นธาตุอาหารพืชมันไม่ใช่สารพิษนะครับหลายคนเข้าใจว่าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษมันไม่ใช่นะครับสารพิษเราต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษก่อนเนาะสารเคมีคือสสารใดก็ตามแต่ที่มีโครงสร้างทางเคมีน้ำนี่ครับ เอช ทู โอ ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมรวมกันเป็นน้ำครับน้ำก็เคมีครับเกลือโซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล เกลือก็เคมีครับน้ำส้มสายชูกรดอะซิติก เคมี <coughs> สบู่ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮเตอร์ไฮยีนในครัวเรากะปิน้ำปลาเคมีทั้งนั้นครับเนาะปุ๋ยเคมีก็เป็นเคมีมันไม่ใช่สารพิษสารพิษคืออะไรครับสารพิษคือสสารใดก็ตามแต่เข้าร่างกายสี่ทางทางใดทางหนึ่งจะกินหรือดมหรือฉีดหรือสัมผัสแล้วมีอาการเปลี่ยนไปพอได้รับปุ๊บหน้ามืดตามัวเป็นผื่นคันแน่นหน้าอกอ้วกอาเจียนเสียชีวิตพวกนั้นคือสารพิษสารพิษคือกลุ่มไหนกลุ่มยาฆ่าหญ้ากลุ่มยาฆ่าแมลงไกลโฟเซตพาราควอตกัมม็อกโซนต่างๆที่เป็นสารพิษหลายคนเข้าใจว่าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษไม่ใช่หลายคนเข้าใจว่าเอาปุ๋ยเคมีไปใส่มะนาวเด็ดลูกมะนาวไปกินจะได้รับเคมีมันไม่ใช่ มะนาวเขากินธาตุอาหารครับเพียงแต่ปุ๋ยเคมี มันจะมีทั้งผลดีกับดิน นะครับแล้วก็ ผลดีกับต้นไม้นะครับนะครับ คือคือปุ๋ยเคมีเนี่ยมันต้องคุยวิชาปุ๋ยเคมีประมาณสองชั่วโมงถึงจะจบนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยส่วนหนึ่งมันทำลายโครงสร้างดิน ส่วนหนึ่งช่วยดิน ส่วนหนึ่งช่วยต้นไม้นะไอ้ตัวที่ทำลายโครงตัวที่ทำลายดินนะครับตัวที่ทำลายดินนะมันมากมันมากกว่าที่จะให้ประโยชน์กับต้นไม้ฉะนั้นปุ๋ยเคมีไปทำลายโครงสร้างของดินนะครับทำให้ดินเสียดินแตกดินแหงดินแน่นดินตายถ้าใครใช้ปุ๋ยเคมีไม่เป็นใช้ปุ๋ยเคมีผิดมันก็จะมีปัญหากับดิน มันมีปัญหาอะไรกับต้นไม้เนาะก็ต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ก่อนนะครับเคยได้ยินไหมครับตรวจเจอสารพิษปนเปื้อนในพืชผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากมาจากยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงทั้งนั้นครับไม่เคยมีในโลกนี้มาจากใส่ปุ๋ยเคมีไม่เคยมีนะครับนั้นต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับเนาะหลังจาก มะนาวแตกยอดอ่อนขึ้นมาแสดงว่ารากเดินละเราสามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้การใส่ปุ๋ยเคมีต้องใส่คู่กับปุ๋ยอินทรีย์เสมอในอัตราส่วนหนึ่งต่อหกถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งช้อนต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์หกช้อนถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งกรัมต้องหาปุ๋ยอินทรีย์หกกรัมถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบต้องหาปุ๋ยหาปุ๋ยอินทรีย์หกกระสอบมาคลุกเคล้าเข้ากันก่อนคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็คืออินทรีย์วัตถุนั่นแหละครับซากพืชซากสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่แกบดิบแกบดำหรือปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาทำสำเร็จรูปแล้วก็ได้นะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อหกปุ๋ยอินทรีย์มันช่วยในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับทำให้โครงสร้างดินดีปุ๋ยเคมีมันไปทำลายโครงสร้างดินแต่ให้ธาตุอาหารกับพืชดี ก็เอาสองอันนี้มาเจอกันซะมาอยู่ด้วยกันซะจบนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สลับกับปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนละครั้งมะนาวเดือนนี้เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสิบหก สิบหก สิบหก เดือนหน้าให้ใส่ปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนต่อไปใส่สิบหก สิบหก สิบหกเดือนต่อไปใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถ้าเราสับใส่สลับกันแบบนี้มะนาวจะออกดอกตลอดทั้งปีเราก็จะมีมะนาวกินตลอดทั้งปีมีมะนาวขายตลอดทั้งปีจะมะนาวเปรี้ยวหรือมะนาวหวาน ก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกระบวนการมันนี่นะครับมันก็จะทำให้เรามีมีมะนาวกินมะนาวใช้ตลอดทั้งปีแต่ระมัดระวังมะนาวช่วงแตกยอดอ่อนแมลงจะชอบหนอนจะชอบเพราะฉะนั้นช่วงแตกยอดอ่อนเราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเนาะใช้สูตรกันแมลงนะครับมันมีหลายสูตรอยู่นะครับเยอะแยะมากมายแล้วแต่ใครจะเอาสูตรไหนแบบไหนนะครับถ้าใบแก่แบบนี้แล้วแมลงไม่เข้าหรอกครับมันจะเข้าแต่ช่วงใบอ่อนนะครับโดยเฉพาะเพลี้ยไฟลายแดงหนอนนะครับจะเข้าช่วงใบอ่อนเท่านั้นนะครับใส่สูตรเสมอสลับกับแปด ยี่สิบสี่ ทุกเดือนแบบนี้สลับเดือนนี้สูตรเสมอเดือนหน้าแปด ยี่สิบสี่เดือนต่อไปสูตรเสมอเดือนต่อไปแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มะนาวก็จะออกดอกตลอดทั้งปีนะครับเนาะ มะนาว มะนาวเปลือกหนาทำอย่างไรมะนาวเปลือกบางทำอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อไปเนาะนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับอุดหนุนเรื่องของมะนาวน้ำหวานมะนาวเนื้อหวานนะครับเวลารับไปก็ดูด้วยนะครับการปลูกนะครับผมกลัวอย่างเดียวมันโดนฝนในระหว่างการเดินทางกลัวอย่างเดียวพากันไปจับต้นนะครับไปจับต้นดินก็จะพุ่งออกเพราะว่าน้ำดินมันโดนฝนนะครับดินมันชุ่มมันก็จะไม่จับกันนะครับมันก็จะมีความชื้นดินก็จะร่วงพวลงไปนะครับเนาะก็ขอให้ปลูกมะนาว อย่างมีความสุขกันละกันนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกันได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ไลน์มาถามกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นอกจากเรามีมะนาวน้ำหวานเนื้อหวานแล้วตอนนี้นะครับอ้าวเพิ่งออกมาครับจากห้องครับมะม่วงหาวมะนาวโหหวานนะครับหวานญี่ปุ่นมันม่วงหาวมะนาวโหพันธุ์ไทยมันจะเปรี้ยวจี๊ดอันนี้พันธุ์ญี่ปุ่นมันจะหวานไม่มีความเปรี้ยวเลยนะครับต้นละสองร้อยบาทนะครับ เรายังมีฝรั่งแดงทับทิมสยามเรายังมี ลำไยแดงนะครับเราจะมีมะละกอเตี้ยนะครับเรายังมีโพด่างเรายังมีมะนาวด่างแล้วก็ไม้ผลอีกเยอะแยะมากมายร้อยกว่าชนิดที่สวนนี้ตอนนี้เราปิดสวนอยู่นะครับปิดตั้งแต่กุมภาพันธ์จากปัญหาโควิดนะครับ เดี๋ยวโควิดสั่งซาเมื่อไหร่วัคซีนครอบคลุมเมื่อไหร่นะครับเราก็จะเปิดฟรีอบรมเรามีอบรมทุกวันเสาร์นะครับไม่สนใจวันที่ขอให้เป็นวันเสาร์เราก็จะมีฟรีอบรมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ฟรีอบรมเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็รอฟังข่าวกันแล้วกันสำหรับการอบรมนะครับอย่าลืมยังไม่จนอยู่อย่างจนจะไม่มีวันจนยังไม่รวยอยู่อย่างรวยจะไม่มีวันรวยตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยนักปราชญ์นอนสี่เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปดหมูกับแรดนอนทั้งวันก็เลือกเอาครับแล้วเจอกันนะครับ